ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ การเรียนอีกครั้งนะครับเพราะว่าเรามีน้องๆที่มีผลการเรียนดีนะครับแล้วก็มีวินัยในการเรียนนะครับแล้วก็วันนี้จะมาแชร์เรื่องประสบการณ์ในการเรียนแชร์ข้อมูลนะครับอันเป็นประโยชน์ต่อน้องๆต่อท่านผู้ชมนะครับครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากน้อง เราเรียกว่านางสาวสุภัตราคำสุนะครับโปรแกรมวิชาเคมีคณะครุศาสตร์ซึ่งเป็นว่าที่คุณครูของเราในอนาคตนะครับซึ่งน้องได้รับรางวัลการเรียนดีนะครับเหรียญทองนะครับผม น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับน้องครับวันนี้ก็เป็นว่าที่คุณครูตอนนี้เรียนถึงปี3แล้วนะครับเราก็อยากจะสัมภาษณ์เพราะน้องได้รับรางวัล เหรียญทองเหรียญดีนะครับวันนี้ก็อยากจะสัมภาษณ์ขอให้น้องแนะนำเบื้องต้นก่อนครับว่าน้องชื่ออะไรนะครับประวัติส่วนตัวคร่าวๆนะครับเรียนโรงเรียนอะไรมาจากม.6 โรงเรียนอะไรนะครับครับผม
ค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตราคำสุค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อกันค่ะ จบจากโรงเรียนฟากวันวิทยาคม สาขาสายวิทย์คณิตค่ะ
ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อกันค่ะ
ชื่อน้องกันนะครับคือจบเรียนสายวิทย์คณิตมาแล้วคราวนี้เนี่ยก็อยากถามคำถามแรกนะครับว่าที่ตัดสินใจมาเรียนทางด้านครูด้าน ครูเคมีนะครับมีแรงบันดาลใจอะไรจากในอดีตไหมครับหรือว่าจาก ประสบการณ์ส่วนตัวครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วแม่ค่ะเคยเป็นครูพี่เลี้ยงของเด็กที่ศูนย์เด็กเล็กค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็คลุกคลีกับเด็กค่อนข้างเยอะก็เลย
ครับ
คิดว่า อนาคตก็จะมาเป็นครูค่ะ
ครับ
และที่เลือกเคมีก็เพราะว่าในวิชาอื่นนะคะในฟิสิกส์อะค่ะคิดว่าน่าจะไม่ไหว
ครับ ครับ
แล้วชีวะก็จำเยอะเกินไปเคมีก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ
ครับ หมายถึงว่าถ้าเรียนสายวิทย์คณิตเนาะปกติเราจะเขียนคำว่าเคมีชีวะฟิสิกส์ใช่ไหมครับคนเรียนสายวิทย์คณิตแต่คราวนี้พอน้องเรียนไปแล้วรู้สึกว่าที่เรียนแล้วที่เรียนได้ดีก็คือทางวิชาเคมีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแล้วคราวนี้เนี่ย การที่เราได้คลุกคลีกับเด็กเนี่ยทำให้น้องอยากจะมาเป็นครูสอนหรือไงครับ จริงๆมันก็มีหลายอาชีพเนาะครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือ เราเคยไป present งานหน้าห้องอะค่ะแล้วเราคิดว่าตัวเองตื่นเต้นแต่คิดว่าถ้าเกิดเรามาเป็นครูจริงๆเราก็ต้องข้ามผ่านจุดนี้ไปให้ได้ด้วยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะท้าทายตัวเอง
ครับ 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 เหมือนพัฒนาตัวเองขึ้นมาก็คือเราเป็นคน
ใช่
present หน้าห้องเรารู้สึกว่าเอาจะประมาอายทำได้ไม่ดีใช่ไหมครับแต่พอเรามาทางอาชีพนี้แล้วเรามั่นใจว่าเราต้องพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่เราสามารถที่จะ
ใช่
อยู่หน้าห้องได้โดยที่เป็นธรรมชาติไม่เกรงไม่อะไร ครับผมคราวนี้เนี่ยเรามาถามถึงว่าการเรียนในสาขาครุศาสตร์ตั้งแต่เข้ามาปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับมาเรียนที่ราชภัฏเชียงราย ในคณะครุศาสตร์
ก็คืออาจารย์อย่างเช่นอาจารย์สาขานะคะถ้าสมมุติว่า
ครับ
เราเรียนแล้วในห้องเรายังไม่เข้าใจอะค่ะ
ครับ ครับ
เราสามารถทักหาอาจารย์ได้อาจารย์ก็จะตอบตลอดค่ะ
ครับ นะครับ
อย่างเช่น ที่ผ่านมาคือมีบางวิชาที่เรารู้สึกว่าตรงนี้เรายังไม่เข้าใจ
ครับ
หนูก็ทักหาอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็จะอธิบายให้เราฟังเข้าใจอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ ครับหมายถึงว่าอาจารย์ก็ดูแลดีนะครับเราทักไปท่านก็ตอบท่านก็ตอบก็ให้ข้อมูลตลอดเลยใช่ไหมครับแล้วพอมาปีหนึ่งเนี่ยผ่านกิจกรรมรับน้องหรืออะไรมาบ้างครับมีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ ก็จะมีรับน้องนะคะก็จะเป็นของสาขาตัวเองค่ะพี่ๆก็จะ
ครับ
รับน้องก็ให้ความอบอุ่นดีค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีแบบงานกีฬาอะไรประมาณนี้ด้วยก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
ทำงานร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ครับ ครับผมก็มีการทำงานร่วมกับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็มาถึงคำถามครับว่าในรายวิชาไหนเนี่ยนะครับที่เราเรียนมาแล้วเรารู้สึกประทับใจครับผม
ใช่ ก็จะเป็นวิชาเคมีทั่วไปค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้ตัวแล้วก็ยังไม่ได้เจาะลึกมากทำให้เราอะค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ครับ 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 ครับครับผมคำถามต่อไปนะครับก็อยากจะถามน้องเกี่ยวกับเรื่องของรายวิชาที่ประทับใจที่เข้ามาเรียนเรารู้สึกว่าเรียนแล้วประทับใจนะครับเรียนได้ดีนะครับ ครับ
ค่ะก็จะเป็นเคมีทั่วไปนะคะ
ครับ
คือมันจะเป็นสิ่งที่เราเรียนแบบรอบๆตัวเราไม่ได้เจาะลึกอะไรมากก็จะทำให้เราเข้าใจอะไรง่ายๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วในส่วนของวิชาเคมีอินทรีย์นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกลไก การเกิดปฏิกิริยาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราเข้าใจเราก็จะเขียนออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ ครับตัวเคมีอินทรีย์ใช่ไหมครับที่เป็นรายวิชาที่ชอบ เคมีอินทรีย์อย่างสมมติว่าเคมีทั่วไปเนี่ยปกติทางสายเคมีอะเนาะอย่างพี่ผ่านสายวิทย์คณิตเหมือนกันแต่นานมาละคำว่าเคมีทั่วไปคือเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
จะเป็นเกี่ยวกับว่าเรารู้จักอย่างเช่นอะตอมโมล
ครับ ครับ
หรือว่าสสารอะไรพวกนี้แบบพื้นฐานก่อนนะคะ
เป็นพื้นฐานด้านเคมีทั้งหมดก่อนที่มาเรียนแล้วคราวนี้เคมีอินทรีย์คำว่าอินทรีย์คือยังไงครับเคมีอินทรีย์
ใช่ ก็คือจะเจาะลึกเข้าไปในส่วนของ การเกิดปฏิกิริยา
การเกิดปฏิกิริยา
อย่างเช่นมีพวกแบบแอลเคนแอลคีนแอลไคน์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ หมายถึงว่าในศัพท์เทคนิคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรง L เคน แอลคีน แอลไคน์เนี่ย เป็นคำแทนเรียก อะไรครับตัวนี้
มันจะเป็นสารประกอบของคาร์บอนค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแอลเคนนะคะก็จะมีแค่พันธะเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะแอลคีนก็จะมีพันธะคู่แอลไคน์ก็จะมีพันธะสามอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนคราวนี้ถ้าเกิดอยากให้เทียบในสิ่งใกล้ตัวอย่างนี้ครับตัวเคมีกับสิ่งใกล้ตัวเนี่ยเราพอจะเทียบได้ไหมครับว่า รายวิชาที่เรียนเนี่ยมันไปเกี่ยวกับสิ่งใกล้ตัวยังไงบ้างครับในการอธิบาย
จริงๆแล้วก็คือเกือบทุกอย่างค่ะอย่างเช่น
ครับ
อย่างเช้ามาเราล้างหน้าแปรงฟัน
ครับ ครับ
ยาสีฟันก็คือเกี่ยวกับเคมีแล้วค่ะ
อ่าครับ
ใช่แล้วก็ อย่างเช่นสมมติว่ากินอาหารมันไม่ใช่เกี่ยวกับแค่เป็นชีวะค่ะ
ครับ
คือสารข้างในอะค่ะมันก็เป็นเกี่ยวกับเคมีเหมือนกัน
ครับอืม
ก็ อย่างเช่นโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเป็นพวกพอลิเมอร์ก็เป็นเคมีเหมือนกัน
ครับ หมายถึงว่าไอ้รอบๆตัวเราเองมันก็มีส่วนผสมของเคมีเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
คือตัววิชาเองอาจจะดูเหมือนกับว่ามีความซับซ้อนอยู่แต่จริงๆก็สิ่งนั้นไปอธิบายปรากฏการณ์ไปอธิบายในส่วนประกอบของสิ่งรอบๆตัวเรา
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยพอเราเรียนเข้าไปเนี่ยนอกจากเคมีอินทรีย์ยังมีรายวิชาอื่นมีอีกไหมครับที่รู้สึกว่าเรียนสนุกและประทับใจ
อ๋อจริงๆก็มี เคมีอนินทรีย์ค่ะ
อนินทรีย์ครับทำไมถึงรู้สึกว่าสนุกกับรายวิชานี้ครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นการที่อย่างที่ผ่านมานะคะก็จะเป็น
ครับ
รู้จักเกี่ยวกับรูปร่างโมเลกุลนะคะว่า
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็จะเป็นออกตาฮีดอลอย่างนี้ก็จะเป็น
ครับ
เตตาฮีดอลอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็จะได้เห็นว่าโครงสร้างของมันเป็นยังไง
ครับ หมายถึงว่าตัวเคมีอนินทรีย์
ใช่ค่ะ
อนินทรีย์นี่คือสิ่งไม่มีชีวิตหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ
คำว่าอนินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือเราไปรู้ส่วนประกอบของมันว่าสิ่งไม่มีชีวิตเหล่านี้มีส่วนประกอบทางเคมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเรียนมา
ใช่ค่ะ
ครับต่อไปครับคราวนี้อยากมาถามละในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการเรียนเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าน้องได้เรียนได้เกียรตินิยมเหรียญทองเนี่ยก็แสดงว่าทำเกรดได้เกือบเต็มเลยทีเดียว ก็อยากคราวนี้คนอยากจะให้น้องแชร์ประสบการณ์กับ เพื่อนๆน้องๆนะครับในเรื่องของการเรียนครับว่าเวลาเราเตรียมตัวไปเรียนในแต่ละรายวิชาครับเรามีการเตรียมตัวอย่างไรแล้วเวลาเรียนมีเทคนิคอะไรเป็นส่วนตัวไหมครับที่จะเรียนให้ได้ดีและเข้าใจครับผม
อ๋อจริงๆแล้วค่ะหนูคิดว่าอย่างเช่นการเข้าเรียนก็มีความสำคัญค่ะ
ครับ ก็คือเข้าเรียนให้ทุกตลอดหรือสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งงานเราก็ต้องส่งตามที่อาจารย์
อ่า ครับ ครับ
เขากำหนดไว้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเวลาเรียนในห้องเรียนค่ะบางทีอาจารย์พูดอะไรออกมาค่ะเราก็จะจด
ครับ
short note ไว้เพราะว่าบางทีมันไม่มีในหนังสือ
ครับ
อย่างเช่นมันจะเป็นเทคนิคของอาจารย์ที่แบบถ้าเป็นอย่างนี้จะเกิดแบบนี้นะแต่ในหนังสือไม่มีเราก็ต้องจดเองค่ะ
อ่า ครับ
อย่างเช่นการอย่างการสอบนะคะ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วของหนูอะค่ะก็คือจะเอาหนังสือมาแล้วก็ไฮไลท์ไว้ก่อน
ครับ
พอไฮไลท์เสร็จเราก็จะเอาสิ่งที่สำคัญตรงนั้นค่ะมาเขียนลงในสมุดอีกทีหนึ่งค่ะ
หมายถึงว่าไฮไลท์ก่อนแล้วก็เราต้องมาสรุปด้วยเล่มสมุดอีกเล่มหนึ่งด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยทำทุกวิชาไหมครับทุกวิชาไหม
ทุกวิชาค่ะแล้ว
แล้วแยกเล่มไหมครับแยกเล่มไหม เวลาที่
ถ้าเกิดเป็นเคมี อินทรีย์อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็จะอยู่ในเล่มเดียวกันค่ะเพราะว่ามันจะมีทั้งอินทรีย์หนึ่งอินทรีย์สองอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นวิชาอื่นก็จะแยกเล่มออกไปค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราย้อนกลับมาค่ะเราก็จะรู้ว่าเล่มนี้เป็นอินทรีย์เราก็จะอ่านได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับอ๋อคือจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ด้วยถ้า NC 1 C 2ก็จะอยู่ในเล่มเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่น้องถือถนัดเทคนิคก็คือว่าพอมีหนังสือเราไฮไลท์ก่อน
ใช่ค่ะ
ตอนไฮไลท์นี่เราไฮไลท์ในเวลาเรียนหรือว่านอกเวลาเรียนหรือเรียนจบแล้วหรือยังไงเอ่ย
จริงๆ จริงๆก็ในเวลาเรียนด้วยค่ะแล้วก็นอกเวลาเรียนด้วยเพราะว่ามัน
ครับ ครับ
ในช่วงเวลาเรียนค่ะอาจารย์ก็จะเน้นในจุดๆหนึ่งแล้วเราก็มาดูอีกว่าจุดๆนี้มันสามารถขยายไปตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วพอเรามาจด short note ก็จะใช้ปากกาสีอะค่ะเขียนเป็นคำพูดของตัวเองเพราะว่า
ครับ อ่า
จะทำให้เราอะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ
คือเทคนิคของน้องเองเนี่ยในเวลาเรียนจะไม่ได้จดมากเราเน้นไฮไลท์และฟังให้เข้าใจก่อนใช่ไหมครับพอออกมาจากห้องเรียนก็ค่อยสรุปเนื้อหาในอีกทีแล้วก็ไฮไลท์เพิ่มในจุดที่มันมีการเชื่อมโยงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จดไว้ในสมุดอีกเล่มหนึ่งซึ่งใช้ปากกาหลายๆสีจดไหมครับเป็นเทคนิคใช้ปากกาหลายสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็คราวนี้เราย้อนกลับมานิดนึงย้อนกลับมาตรงการเตรียมตัวก่อนเข้าเรียน ก่อนเข้าเรียนเนี่ยมีการเตรียมตัว พิเศษอย่างไรบ้างครับผม
ก็จะถามรุ่นพี่อะค่ะว่าวิชานี้เรียนยากไหมแบบ
ครับ ครับ ครับ
เรียนอะไรบ้างเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ
ครับ ครับโดยปกติถามคนที่เราถามคือรุ่นพี่ที่เป็นสายรหัสไหมหรือว่ารุ่นพี่ที่ทั่วๆไปเลยที่เป็นปีสี่ปีห้าปีสามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็นพี่รหัสค่ะเพราะว่าจะใกล้เคียงกันมากกว่าค่ะ
ครับพี่รหัส ก็คืออ๋อเป็นพี่รหัสก็จะเป็นเคมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเป็นสายรหัสกัน
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมาให้ข้อมูลล่วงหน้าในการเรียนถ้าเราสนใจถามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็คราวนี้เนี่ย ในการเตรียมตัวเนี่ยพอเห็นว่าน้องเตรียมตัวเวลาที่เข้าเรียนเนี่ยเข้าเรียนเนี่ยปกติมีตำแหน่งการนั่งไหม เราต้องนั่งตรงไหนเพราะเด็กเรียนดีหลายๆคนเขาบอกต้องนั่งข้างหน้า
ของหนูแบบ
นะ หรือว่าเราไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวค่ะส่วนมากของหนูจะนั่งแบบตรงกลางๆหน่อยไม่ข้างหน้าแล้วก็ไม่ข้างหลัง
นะ กลางๆ เป็น
<laughs> อยู่ตรงกลางๆใช่
คนตรงกลางเป็นคนตรงกลางก็คืออยู่ตรงกลางตลอดใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปข้างหน้าเลยอันนี้นั่งตามเพื่อนไหมหรือว่าเราก็จะเอาตรงกลางอยู่ละเนี่ย
มี อ๋อเรานั่งอย่างนี้แล้วก็เพื่อนก็นั่งด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือเขาก็ชอบนั่งตรงกลางเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมความรู้สึกตอนนั่งตรงกลางเอออยากถามนิดนึงทำไมไม่เลือกข้างหน้าและข้างหลัง
ข้างหน้าเราก็กลัวอาจารย์จะถามเยอะ
อ่า อ้าวอย่างนั้นเหรอ <laughs> เออเออเออ
ใช่ค่ะก็กลัวตอบไม่ได้
เออ
แต่ถ้าเกิดข้างหลังเราก็จะเรียนไม่รู้เรื่องเพราะเราจะ
มันไกลไป
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวกับเสียงไหมแบบเราอยู่ข้างหลังเสียงมันจะไม่ชัดมันเกี่ยวไหมหรือว่าสมาธิหรือเป็นเรื่องอะไรที่เด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนั่งอยู่ข้างหลังเท่าไหร่
ถ้าเกิดนั่งข้างหลังแบบ
ครับ
มันก็ไม่ค่อยมีสมาธิค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็จะไม่เห็นเราเราก็จะทำอะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเรานั่งข้างหน้าเกินไปก็จะเป็นแบบ
ครับ อ๋อ ครับ เกรงอ่า
ใช่ก็เลยแบบตรงกลางๆแล้วกัน
อ๋อแสดงว่าน้องเป็นคนที่ชอบนั่งอยู่ตรงกลางๆเพื่อเรียน
ใช่
นะครับคราวนี้เนี่ยพอ พอนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงกลางเนี่ย การเรียนในห้องเนี่ย ที่เห็นน้องว่าน้องใช้ในการไฮไลท์ตัวหนังสือเป็นหลักนะครับอันนี้ใช้ทุกวิชาไหมหรือว่าใช้เฉพาะในบางรายวิชาที่เป็นรายวิชาเอกเท่านั้น
อ๋อทุกวิชาค่ะ
ทุกวิชาไม่ว่าวิชาเจนอะไรก็ใช้เทคนิคนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราตั้งใจฟังเป็นหลักก่อนหรือยังไงครับ
คือเราก็ตั้งใจฟังด้วยแล้วก็มีบางคำที่อาจารย์ขยายความอะค่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะจดของเราเองลงในชีตค่ะ
อ๋อคือจดในชีตเลยก็ไม่ได้แยกเป็นเล่ม
ใช่ แยกเป็นเล่มนี่คือตอนจะสอบแล้วก็คือเราก็เอาในชีตที่เราจดไว้อะค่ะมาเขียนลงในสมุดอีกทีหนึ่ง
จะสอบ ครับ อ๋อคือเทคนิคของตัวน้องเองก็คือว่าเวลาที่เรียนเราก็เรียนในชีตหรือในหนังสือเนี่ยเราก็เขียนเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สอบเนี่ยก็ค่อยแยกมาอีกเล่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยแล้วค่อยไปสอบใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าตอนที่สอบเราก็จะเน้นแค่ในสมุดค่ะมันจะแบบ
ครับ ครับ
ไม่เยอะเท่าในชีตอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือเทคนิคในการเรียนในห้องเรียนทุกรายวิชาก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วการเตรียมตัวสอบการเตรียมตัวสอบเตรียมตัวนานไหมครับเวลาสอบเนี่ย
เออของหนูจะเออมันก็แล้วแต่วิชาค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราคิดว่าวิชานี้ง่ายหน่อยก็
ครับ ครับ
อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดวิชาไหนที่ยากหน่อยก็จะนานกว่านิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะต้องอ่านในหนังสือแล้วก็เขียนลงใน
ครับ ครับ ครับ
สมุดของเรา
ครับ
แล้วเราก็ต้องมาจำให้ได้ว่าตรงเนี้ยค่ะมันคือยังไงต้องทำความเข้าใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ดังนั้นรายวิชาที่เราเรียนรู้สึกว่าสอบยากนะครับเราก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยในการเตรียมตัวเข้าเรียนคราวนี้มันมีลำดับก่อนหลังสมมุติสอบเนี่ยปกติมาสอบ4-5วิชาใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
น้องเรียงลำดับยังไงครับความยากความง่ายหรือยังไงเวลาที่เรียงลำดับในการที่จะอ่านหนังสือสอบเพื่อเตรียมตัวสอบเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วก็เราจะสอบเรียงจะให้ความสำคัญแบบ อย่างเช่นเรียงตามวันนะคะ
ครับ
แบบวิชานี้ จะสอบก่อนแล้วก็จะ
ครับ
จดวิชานี้ก่อน
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดวิชานี้มันง่ายใช่ไหมคะเราก็จะแค่จด
ครับ ครับ
แต่ยังไม่อ่านก็จะไปจดของวิชาอื่นก่อนแล้วพอเราที่ใกล้จะสอบค่ะเราก็มาอ่านอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับอ๋อแสดงว่าใกล้สอบอ่านอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วเว้นระยะในส่วนของรายวิชาไหนจะสอบก่อนก็เตรียมตัวก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นตามลำดับไปอ่ะคราวนี้ พูดถึงเรื่องเรียนละเราพูดถึงเรื่อง กิจกรรมอะไรที่ประทับใจในตอนที่เข้ามาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งตอนถึงปีสามละมีกิจกรรมอะไรที่น้องได้เข้าร่วมแล้วรู้สึกประทับใจตั้งแต่เข้ามาเรียนเนี่ย
ก็จะเป็นกีฬาสีของมอค่ะเพราะว่าเราจะได้เจอกับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
หลายๆคณะอะค่ะก็จะได้เห็นว่าเออมีกีฬาอะไรบ้างแล้วก็มีการแสดง
ครับ ครับ
ผู้นำเชียร์อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าคนนั่งสแตนเขาทำอะไรยังไงแล้วเขาร้องเพลงอะไรกันประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ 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 อ๋อคือเราได้เห็นสันทนาการกิจกรรมหลายๆอย่างที่เรารู้สึกสนุกใช่ไหมครับเวลาที่เข้าไปร่วมเป็นกีฬาสีของมอใช่ไหมครับแล้วก็เจอทุกคณะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้คือความประทับใจในเรื่องของ กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมอะนะครับ
ค่ะ
ครับต่อไปครับก็อยากจะถามภาพรวมๆเนาะว่า อยาก ความประทับใจที่นอกจากการเรียนจากกิจกรรมและมีความประทับใจอย่างอื่นที่อยากจะเล่าเพิ่มอีกไหมครับ ครับ
อืมก็จะมีเกี่ยวกับอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ
ครับเน้นที่อาจารย์แต่ประทับใจอาจารย์มาก
ก็ คือเวลา เราเรียนนะคะแล้วไม่เข้าใจเราก็สามารถถามอาจารย์ได้ตลอดค่ะ
ครับ ครับ
คือเขาจะไม่แบบมาคอยแบบ
ครับ
เขาเรียกว่า คอยบ่นอย่างเดียวค่ะแต่เขาจะให้ความรู้เราด้วยแล้วก็บอกเทคนิคบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะให้เรา
ครับ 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 ครับ
จำในส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับตอนนี้น้องอยู่ปี3แล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าถ้ามาสายนี้เองก็คงอยากสอบไปบรรจุเป็นคุณครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้มองไหมครับว่าไปเป็นคุณครูเนี่ยในสายของทางเคมีนอกจากเคมีนี่สายอื่นไปได้ด้วยไหมครับ
ไปของสายวิทย์คณิตทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะวิทย์ทั่วไปได้ค่ะ
อ๋อครับ ครับคือไปนอกจากตรงที่เคมีแล้วเนี่ยวิทย์ทั่วไปก็ยังไปสอบบรรจุได้ใช่ไหมครับของรุ่นน้องนี่ไม่ทราบว่าใบประกอบวิชาชีพนี่
ได้ค่ะ
ต้องสอบหรือว่าได้มาตอนที่จบไปแล้วครับ
อ๋อของหนูเป็น5 ปีจบแล้วได้เลยค่ะ
อ๋อเป็น5ปีด้วยนะปี3อาจจะเป็น5ปีรุ่นสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ารุ่นของน้องนี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้รับคำว่าได้ไปประกอบอาชีพเลยถ้าเรียนจบ5ปีใช่ว่าน้องเหลืออีก2ปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็เหลือแต่เรื่องการฝึกงานตอนนี้ได้เริ่มฝึกหรือยังครับเริ่มฝึกประสบการณ์อะไรหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
จะไปสังเกตก็ตอนปีสี่โน่นนะคะแล้วก็ฝึก
อ๋อหมายถึงว่า step แรกในการไปเฝ้าสังเกตก่อนแค่นั้นเองยังไม่ได้ไปสอนเนาะก็คือไปเฝ้าสังเกตไปอยู่โรงเรียนคราวนี้จะถามว่าได้ตั้งเป้าไหมว่าไปอยู่โรงเรียนไหนยังไงตอนนี้ได้มองไว้ไหม
ใช่ ค่ะ อืมตอนนี้คิดแค่ว่าอาจจะกลับไป
ครับ
พะเยาอะค่ะ
ภาคกวาน
ก็ยังไม่แน่นะคะ
โรงเรียนภาคกวานหรือเปล่าอ่า
ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะฝากกวานด้วยแต่ก็มีที่อื่นที่มีรุ่นพี่แนะนำด้วยค่ะ
ครับ อ๋อหมายถึงว่าก็ไม่ได้จำกัดไปที่เดียวว่าจะเป็นที่บ้านเกิดตัวเองโรงเรียนที่ตัวเองมาเท่านั้นก็อาจจะเป็นที่อื่นด้วยนะครับได้มามองเป็นโรงเรียนไหนไว้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อก็มีโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมอะค่ะ
อ๋อแม่ใจก็อยู่ตรงทางไปพะเยาใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คืออยาก เหมือนว่ารุ่นพี่เขาแนะนำเราก็เลยอยากจะไปเป็นอีกช้อยหนึ่งในทางเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ครับท้ายนี้ครับก็อยากให้น้องฝากอะไรไว้ให้กับรุ่นน้องนะครับให้ท่านผู้ชมไว้นะครับมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
ค่ะก็คือในตอนที่
ครับ
เราได้พักผ่อนนะคะเราก็อยากให้พักผ่อนเต็มที่แต่ถ้าเกิดตอนที่เราจริงจังอย่างเช่นการสอบอะค่ะก็อยากให้เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าผลที่ออกมาค่ะ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเกิดมันออกมาได้ดีเราก็จะภูมิใจตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดออกมาแล้วไม่ค่อยพอใจเท่าไรแต่ก็คือว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ครับ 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 ครับก็คือทำให้ดีที่สุดนั่นเอง
ใช่
นะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็หวังว่า คงได้รับข้อมูลได้รับประสบการณ์นะครับจากน้องซึ่งได้มาถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับให้กับท่านผู้ชมหรือน้องๆนะครับได้ เข้าใจในเรื่องของการเรียนนะครับว่าเราจะเรียนได้ดีอย่างไรนะครับเราถึงประสบการณ์ว่าได้มีความประทับใจอะไรในสาขานี้นะครับครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับข้อมูลอย่างเต็มอิ่มนะครับท้ายนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับต้องขอลาไปกันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับผม